ทำอาหารให้หลานค่ะวันนี้เนาะสำหรับ อาหารของเขาก็จะมีหมูบดนะคะมีข้าวข้าวสวยหมูบด ข้าวสวยหมูบดแล้วก็ไข่ ข้าวโพด แตะต้องแตะให้ละลายนะคะมันถึงไม่เป็นก้อนเด็กจะเคี้ยวง่าย พวกผักก็จะมีผักกาดขาวนะคะแล้วก็แครอทนะคะ นี่ เหยาะเหยาะซอสนิดนึงนะคะมันจะได้รสชาติดีไม่ต้องใส่มากนะคะแค่นี้ก็พอค่ะ ใส่นิดเดียวนะคะ ถ้าไม่ใส่เลยมันก็จะไม่มีรสชาติเอา เอาให้ไม่ไม่เอาให้ไม่ให้นัวนะคะไม่ให้ถึงนัว แต่ให้พอมีรสชาตินิดเดียว นี่เสร็จแล้วค่ะ ผักกาดขาวก็หั่นแล้วนะคะหั่นเล็กๆชิ้นเล็กๆ เขาจะได้เคี้ยวง่ายนะคะ มีไข่มีหมูสำหรับอาหารวันนี้ก็ครบห้าหมู่ค่ะ มีโปรตีน จากไข่แล้วก็หมู คาร์โบไฮเดรตจากข้าวผักและผลไม้ก็มี พวกผักกาดขาว หัวแครอท ข้าวโพด ไขมันก็ได้จากหมูค่ะ โอเค อันนี้คืออาหารเช้าของหลานแฝดของยายนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อย แล้วก็จะไปเอาเข้าไมโครเวฟนะคะ เอาถ้วยกระเบื้องครอบข้างบนแล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟนะคะ นี่ค่ะอาหารเด็กๆวันนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาเข้าไมโครเวฟกัน